ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมีนนะครับ ประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวก่อนจะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ เรียนวิชาอักขระขอมไทย นะครับ ตอนนี้ก็จะมีหลักสูตรเปิดนะครับ เป็นหลักสูตรสองเดือนนะครับ เรียนเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เรียนทุกวันเสาร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะครับ เริ่มเรียนวันเสาร์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ผู้ไม่มีพื้นฐานนะครับ ก็สามารถเรียนได้นะครับ มีทั้งช่องทางออนไลน์นะครับ แล้วก็มีทั้งเรียนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติวราชนดา แต่ไม่มีบันทึกย้อนหลังนะครับ นะ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อนะครับ แอดไลน์นี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีอาจารย์ของผมเอง ซึ่งเป็นอาจารย์วิทูลบุญใจศรีเป็นอุปนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ แล้วก็จะมีนะครับพี่ปูนะครับ แล้วก็มีน้องกิ่งนะครับ ก็ร่วมกันสอนนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับนะ ตามแอดไลน์นะครับ สวัสดีครับ ร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ชาวราศีมีน จะมีดาวประจำตัวนะครับ ก็คือดาวพฤหัสบดี นะครับ เราจะเรียกว่าตนุนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิด ท่านก็จะทราบว่าท่านมี ดาวอะไรตั้งรับ ถ้าดาวพฤหัสบดีไปสัมพันธ์ดีท่านก็เฮง ถ้าไปสัมพันธ์ไม่ดีก็จะมีปัญหานะครับ อีกภพเรือนหนึ่งนะครับ ในราศีธนู เราจะเรียกว่าภพกัมมะนะครับ ที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตกิจการงานความรับผิดชอบต่างๆนะครับ ตนุไปไหน ตนุไปอยู่ในราศีพฤษภนะครับ พฤษภก็แปลว่าสังคม คนสนิทคนใกล้ชิดนะครับ พี่น้องท้องเดียวกันคนหมู่มากนะ ตนุไปสหชะก็เราก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของนะครับ มิตรภาพนะครับ กัลยาณมิตร ความสัมพันธ์การติดต่อการเข้าหานะครับ อันนี้ถือว่าดีนะครับนะ ก็คือจะเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงนะครับ มีคนรู้จักนะ แล้วก็ทำอะไรที่เกี่ยวเรื่องของสังคมก็จะได้รับการตอบรับที่ดีนะ อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ก็จะโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของความสนิทสนมในลักษณะต่างๆนะ อีกภพเรือนหนึ่งนะครับ มาจากเจ้าเรือนกัมมะที่แปลว่าการงานการทำวิถีชีวิตนะครับกัมมะไปไหน กัมมะไปอยู่ในเรือนของสหชะ ก็แสดงว่าทำงานร่วมกับเพื่อนฝูงได้ดีนะครับ เข้าอกเข้าใจกันนะครับ แล้วก็ค่อนข้างนะครับ ที่จะเป็นที่รักของทุกคนนะครับ ในองค์กรในบริษัทถือว่าดีนะครับ แล้วก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของความสามัคคีการช่วยเหลือกันในลักษณะต่างๆ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่มีความสบายใจนะครับ เกี่ยวเรื่องของการงานนะครับ ก็งานก็จะเป็นลักษณะของการติดต่อการเข้าหาการประชาสัมพันธ์นะครับ การเข้าหาในลักษณะต่างๆเนาะก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าดีไม่ได้เสียหายอะไรนะ ก็ยินดีกับชาวราศีมีนด้วยนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็จะเป็นที่ ยอมรับของทุกคนนะครับก็จะคุกคีนะครับกับเพื่อนฝูงจะมีความสนิทกับคนได้ง่ายช่วงนี้ก็ยินดีด้วยนะครับดาวพฤหัสบดีนะครับก็เสวยเทสาตีนะครับเลิกเดินทางท่องเที่ยวเลิกเข้าหาเลิกเขาเรียกปีปฏิสัมพันธ์เข้าหานั่นเองนะครับก็ถือว่าโอเคนะจะทำอะไรก็เราต้องเข้าหานะครับยกหูโทรศัพท์ติดต่อพูดคุยนะไม่ต้องรอให้เขาเข้ามาหาเราเราไปหาเขาเองเลยนะครับเพราะว่าฤกษ์ของเราเป็นฤกษ์ที่นะครับต้องต้องติดต่อต้องเข้าหานั่นเองนะครับนะอ่ะนะครับก็ดาวยังคงเดินถอยหลังอยู่นะก็เลยส่งผลให้บางครั้งก็อาจจะมีความเอ่อลังเลนะครับหรือไม่ชัดเจนเท่านั้นเองก็ขอให้มีสติมากๆก็ไม่มีปัญหาอะไรนะอ่ะนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึงนะครับ ดาวพระอาทิตย์นะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์นะฮะเราจะเรียกว่าภพอริครับ คำว่าอริเนี่ยแปลว่าอุปสรรคแปลว่าหนี้สินแปลว่าปัญหาต่างๆนั่นเองนะครับความอึดอัดใจความไม่สบายใจต่างๆนั่นเองนะ อริไปไหนนะครับก็ในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าอริไปอยู่ในเรือนของมรณะนะครับถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีไม่มีดาวอะไรตั้งรับ นะครับหรือไม่มีดาวศัตรูตั้งรับก็แปลว่านะครับชะตาศัตรูศัตรูแพ้ภัยตัวเองนะครับปัญหาต่างๆเคลียร์ได้จบได้นะครับเพราะว่าอริเป็นมรณะอริแปลว่าอุปสรรคมรณะแปลว่าดับศูนย์นะก็ไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคแต่ถ้าเกิดว่าบังเอิญคุณ มีดาวพระอาทิตย์เป็นกาลกินีและมีดาวอะไรที่มันตั้งรับเนี่ยมันก็จะกลายว่าอริไปอยู่เรือนมรณะก็ปัญหาเรื่องนั้นๆแหละนะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ทำให้เราทุกข์ ทำให้เรามีปัญหาทำให้เรามีเรื่องยุ่งยุ่งเกิดขึ้นกับเราได้เช่นกันนะครับนะแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีก็ไม่เป็นไรนะครับและที่แน่นอนนะครับเวลาดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนมรณะสิ่งหนึ่งเลยก็คือว่าอย่า นะครับทำให้คนอื่นเขา เขาเรียกว่าหมั่นไส้นะครับหรือจะทำให้คนอื่นไม่ชอบหรือจะทำอะไรที่มันเกินหน้าเกินตานะครับเดี๋ยวทัวร์มันจะลงได้นะครับเพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวเกียรติยศชื่อเสียงนะครับความมั่นใจอะไรประมาณนี้พูดแบบแนวแบบพูดเราเจ๋งเราเท่เราอะไรประมาณนี้ นะคนอื่นเขาอาจจะไม่โอเคกับเราด้วยนะแล้วทัวร์จะลงนะครับมันก็จะมีปัญหาได้นะครับนะเพราะว่าข้อหาโดนข้อหาหมั่นไส้นี่เป็นอะไรที่แบบว่าเจ็บปวดรวดร้าวเหลือเกินนะครับเวลาทัวร์ลงนี่ลงยับเลยนะฮะต้องระมัดระวังนะครับก็เวลาดาวอาทิตย์ตกเรือนมรณะเราจะค่อนข้างจะยึดมั่นถือมั่น ในตัวเองค่อนข้างจะเยอะนะครับทำให้ขาดสตินะครับเกี่ยวกับเรื่องของการถือ ถือมั่นในตัวตนนะฮะแล้วมันจะมีปัญหานะครับอ่ะ นะครับก็ดาวพระอาทิตย์นะฮะที่สถิตอยู่ในราศีตุลหนึ่งถึงหกเนี่ย เสวยเทวีนะครับก็เป็นฤกษ์นางพญานะครับก็ พยายามนะครับอย่าตามใจตัวเองมากนะครับเพราะว่าเทวีเป็นฤกษ์สะดวกสบายแต่ว่าแสดงผลในเรือนมรณะเนี่ยบางทีการเอาแต่ใจตัวเองมันทำให้คนอื่นเขาอาจจะไม่ชอบเราก็ได้ให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับแล้วก็เจ็ดถึง สิบห้าเสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ตัดสินใจช่วงนี้ตัดสินใจดีๆนะครับจุดที่ต้องระมัดระวัง นะครับก็จะเป็นในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สองนะครับเราจะเข้าน้ำวางพิษช่วงนี้นะครับไม่ควรทำอะไรเลยนะครับควรอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆนะครับนะแล้วก็ วันที่สามถึงวันที่หกนี้เข้านวังปูเอกนะครับทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าดีถือว่าเฮงถือว่าปังนะครับแต่ว่ามันแสดงผลในเรือนมรณะนะครับมันก็จะไม่ค่อย นะครับให้ผลเท่าไหร่นะครับนะอ่ะต่อไปนะครับ ดาวเจ้าเรือนอลินะครับไปสถิตอยู่ในราศีพิจิกนะครับก็จะเป็นในช่วงของวันที่สิบหกไปจนถึงนะครับสิ้นเดือนเลยเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีช่วงนี้นะครับก็จะระวังความเข้าใจผิดนะครับระวัง ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ปลื้มนะครับเราอาจจะทำอะไรผิดพลาดนะครับหรือทำอะไรผิดฝาผิดตัวนะครับหรือทำอะไรที่มันเขาไม่ได้สั่งเราไปทำอะไรเงี้ยนะครับมันก็เลยจะส่งผล นะครับให้มีปัญหารอบด้านนะอันนี้ก็ นะครับอยากจะให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับนะปัญหามันค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะเยอะนะครับเวลาอลิไปอยู่ในเรือนสุภาพเนี่ยคนที่เคยอุปถัมภ์ค้ำจุนก็มีทิศทางที่เปลี่ยนไปนะครับหรือไม่พร้อมที่จะช่วยงานเรานะครับหรือมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของสุขภาพ นะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออาจจะไม่สบายหรืออะไรประมาณนี้นะครับก็อยากจะให้ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับนะดาวพระอาทิตย์นะครับที่นะครับสถิตอยู่ในราศีพิจิกนะก็สิบหก ถึงสิบเก้าเนี่ยเสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ตัดสินใจ นะครับตัดสินใจดีก็เฮงตัดสินใจไม่ดีก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบถึงสามสิบเสวยราชาฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ นะครับสะดวกสบาย นะก็ถือว่าถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีนะครับนะก็พยายามนะครับพยายามพยายามเน้นในเรื่องของ เอ่อความสื่อสารนะให้ดีๆนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวมันมีเกณฑ์ที่จะเข้าใจผิดได้นะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์มาจากเจ้าเรือนอลินั่นเองนะที่แปลว่าอุปสรรคนะครับอ่ะต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึง ดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีเมถุนเนาะ เราจะเรียกว่าภพนะครับพันธุนะครับพันธุก็แปลว่าบ้าน รถที่ดินหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์ได้อยู่ภพเรือนหนึ่งในราศีกันเนี่ย เราจะเรียกว่าภพปัตตนินะครับที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ของนะก็ต้องบอกว่านะครับดาวพระพุธเดินดีมากเลยนะครับดาวเจ้าเรือนนะครับพันธุไปสถิตอยู่ในราศีพิจิกนะครับเราจะเรียกว่าพันธุ นะครับไปอยู่ในเรือนของสุภะอยู่ตรงนี้ทั้งเดือนเลยนะนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิ้นเดือนเลย นะครับเสวยราชาฤกษ์ด้วยอันนี้ถือว่าดีนะ นะครับก็ คำว่าพันธุสุภะจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของคนอุปถัมภ์ค้ำจุนเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานตำแหน่ง นะครับแล้วก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือในลักษณะ นะครับต่างๆถือว่าดีนะครับและดาวพุธเป็นธาตุน้ำนะครับอยู่ในเรือนธาตุน้ำเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าดีแล้วเดี๋ยวจะมีดาวพระศุกร์อยู่อีกนะครับจะเป็นอสีติธาตุเลยนะครับก็ถือว่าถือว่าให้คุณนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยก็คือด้วยความที่ว่ายังไงก็ยังมีดาวอลิอยู่นะครับเดี๋ยวดาวศุกร์อยู่ก็เป็นมรณะในภพสุภะเรื่องของ เอ่ คนที่อิจฉาริษยาหรือคนไม่ชอบเรายังไงก็ยังคงต้องมีอยู่นะยังไงก็พยายามอย่าทำให้คนอื่นเขาหมั่นไส้เราด้วยวาจาด้วยคำพูดด้วยการแสดงความมั่นอกมั่นใจนะที่เขาว่ามันนามันโนกอะไรประมาณนี้นะครับให้ระมัดระวังหน่อยพยายามอ่อนน้อมถ่อมตนพยายามแบบเจียมเนื้อเจียมตัวเนี่ยนะแล้วจะเป็นที่รักคนจะไม่เข้าใจผิดนะครับนะก็ให้ระมัดระวังไว้แต่ถามว่าดีไหมดีนะครับเวลาดาวเจ้าเรือนสุ พันธุไปสุภะเนี่ยนะครับก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของ หน้าที่การงานอะไรต่างๆเนาะบางคนก็มีเกณฑ์นะครับที่จะ ซื้อของใช้ในบ้านใหม่ก็ได้หรือจะเปลี่ยนรถใหม่หรือจะเปลี่ยนบ้านใหม่อันนี้อยู่อยู่ที่ว่าเรามีความพร้อมด้วยนะการเงินการทองเราพร้อมด้วยนะครับก็ก็ได้เลยนะประมาณนี้นะครับอ่ะอีกภพเรือนหนึ่งปัตตนิเนาะปัตตนิแปลว่าคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาแฟนปัตตนิสุภะนะครับก็ช่วงนี้แฟนนะครับจะมีแต่เรื่องที่สบายใจ นะครับจากที่มีเรื่องทุกข์เรื่องเครียดที่ตอนอยู่ในเรือนมรณะเนาะ มีแต่เรื่องทุกข์เรื่องที่มีแต่เรื่องเศร้าโศกเสียใจอะไรเงี้ยตอนนี้แฟนจะดีรีแลกซ์นะครับแล้วก็จะมีความสบายใจทำอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะครับคู่สัญญาที่เคยติดติดขัดขัดเคยดีลงานกันไว้ก่อนหน้านั้นก็ดีลล่มอะไรตอนนี้ก็เริ่มดีแล้ว นะเริ่มกลับมานะครับทำนู่นทำนี่ร่วมกันนะครับนะทั้งคู่สัญญาทั้งแฟนนะก็ได้คู่ดีได้แฟนเดนได้คู่สัญญาดีก็เลยส่งผลเกี่ยวเรื่องที่เราทำต่างๆก็ประสบผลสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่เข้าใจนะครับสำหรับบางคนเคยมีปัญหาเลิกลากันก็กลับลมหวนกลับมารักกันมาชอบกันได้นะครับด้วยความที่ ด้วยดาวคู่ก็เล็ง เล็งอยู่ในเรือนพฤหัสเนี่ยที่แปลว่าภพสหชะเนาะแปลว่าความเข้าใจนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ย มีแฟนเลิกกันไปแล้วเนี่ยก็อยากจะกลับมาก็ลองขอโอกาสได้นะก็มีโอกาสด้วยความที่ ดาวคู่อะนะครับช่วงนี้เดินดีนะด้วยความที่เล็งกัน เห็นไหมเล็งตนุรักแต่ว่าต้องเข้าใจกันนะต้องตกลงกันให้ดีว่าเออนิสัยที่เคยทำอะไรไม่ดีจะลดละเลิกจะปรับปรุงเป็นคนใหม่อะไรเงี้ยนะครับก็จะส่งผลให้ชาวราศีมีนเนี่ย นะครับลมหวนกลับมารักกลับมาอะไรกันได้เหมือนกันนะครับนะก็มีโอกาสนะแต่ก็ต้อง โอ้ต้องเปลี่ยน mindset กันพอสมควรแต่ถามว่าสำเร็จไหมมีโอกาสสำเร็จสูงนะครับก็เป็นอิทธิพลของดวงดาวนั่นแหละ นะครับก็ได้คู่ดีนะครับนะอ่ะก็ยินดีด้วยนะครับ ดาวนะครับพระพุธนะฮะที่สถิตอยู่ในราศีพิจิกนะครับสิบหกนะครับก็เริ่มเดินถอยหลังนะเลยส่งผลให้บางครั้งอาจจะ เลื้อรังยืดเยื้อยาวนานนะหาความชัดเจนไม่ได้ก็ไม่ไม่เป็นไรนะครับเพราะเป็นอิทธิพลของดวงดาวนะครับก็ค่อยๆปรับค่อยๆแก้ไป นะครับจุดที่ให้คุณนะครับก็มีตั้งแต่วันที่ห้านะไปจนถึงวันที่สิบสามรอบหนึ่งแล้วก็วันที่สิบห้าถึงสิบเก้ารอบหนึ่งเข้านวังปลูกเอกทั้งคู่เลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับดาวเขาปลูกเอกยาวเลยนะเลยส่งผลให้เรื่องของครอบครัวเรื่องของคู่รักเรื่องของหน้าที่การงานอะไรต่างๆเนี่ยดีเยี่ยมนะครับปังเลยล่ะก็ยินดีกับชาวราศีมีนด้วยนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดู นะครับดาวพระอังคารก็ยังคงเป็นพระเอกเสมอนะครับนะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับที่อะไรเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะครับในราศีเมษเราจะเรียกว่าภพกดุมพะ ที่แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสดนะฮะนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับนะอันนี้ดีมากนะครับเราจะเรียกว่าภพสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือนะครับการเงินก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับเราเรียกว่ากระดุมพระไปปุตระการเงินงอกเงยการเงินได้การลงทุนการริเริ่มออกดอกออกผลการเก็งกำไรนะครับบางทีก็หาสินค้ามาขายได้ถูกอกถูกใจทำยอดทำเงินอะไรก็ว่ากันไปนะแล้วดาวอังคารเองอย่างที่ผมบอกไปได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับเป็นเกณฑ์อุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์เรื่องของการเงินของสินค้าของลูกค้า นะครับอะไรประมาณนี้นะยินดีด้วยนะครับอีกภพเรือนหนึ่งก็มาจากสุภะสุภะปุตตะนะครับได้ สินค้าทำกำไรได้นะครับได้ลูกน้องได้ผู้ใต้บังคับบัญชานะครับทำงานได้ยอดได้เป้านะครับโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการปกครองเป็นช่วงที่มีไอเดียจินตนาการดีมีความคิดสร้างสรรค์ดีมีความเจริญก้าวหน้านะครับได้ลูกหลานบุตรหลานดีก็ ถือว่าโอเคนะครับนะสุภาพปุตตะก็ยินดีด้วยนะครับเพราะได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์เหมือนกันนะครับการเงินกับดาวเจ้าทั้งดาวการเงินทั้งดาวความสำเร็จได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ทั้งนั้นเลยนะครับก็นะครับจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับตัวเราเองนะครับทัศนคติอะไรหลายๆอย่างนะครับเทคโนโลยีอะไรหลายๆอย่างนะครับจะปรับปรุง mindset ทุกสิ่งทุกอย่างให้ชาวราศีมีนเนี่ยนะครับเจริญไปสู่ความก้าวหน้านะครับก็นะครับยินดีจริงๆนะครับยินดีจริงๆนะครับนะอ่ะนะครับ ก็ ดาวพระอังคารเนาะก็เสวยฤกษ์ดีด้วยนะครับเสวยราชาฤกษ์เลยนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงสิ้นเดือนเลยก็ยินดีด้วยนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึง นะครับ ดาวพระศุกร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพสหชะที่แปลว่านะครับคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับพี่น้องท้องเดียวกันสังคมคนหมู่มากนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับมาจากในราศีตุลอันนี้เราจะเรียกว่าภพมรณะนะครับที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดั่งใจการเปลี่ยนแปลงต่างๆเนาะนะครับก็นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับจนถึงวันที่แปดเนี่ย นะครับสหชะไปสุภะได้เพื่อนดีได้สังคมดีนะครับมีชื่อเสียงนะและได้คู่อสีติธาตุด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคล่ะเป็นอะไรที่ชาวราศีมีนมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงมีโอกาสที่จะโด่งดังนะครับทำอะไรก็ได้รับการยอมรับจากสังคมหรือคนหมู่มากมีคนเชื่อในฝีมือตัวเราเองนะอันนี้ยินดีด้วยนะครับในกรณีที่ไม่ได้เป็นกาลกินีเนาะแต่ถ้าเป็นกาลกินีก็ระมัดระวังหน่อยอย่างที่ผมบอกไปคำว่ามรณะ ไปอยู่ในเรือนสุภะแล้วก็มันเชื่อมโยงกับอาทิตย์ที่มาจากเจ้าเรือนอริด้วยไง อริสุภะมรณะสุภะก็เรื่องของสุขภาพนะครับของผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่หัวหน้างานก็อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็เรื่องคนอิจฉาริษยาคนใส่ร้ายป้ายสีคนเข้าใจผิดอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ก็ถือว่า มันก็มีเกณฑ์ที่จะเสียหายเหมือนกันนะครับแต่ด้วยความที่ดาวเขาเข้มแข็งอยู่เนาะ เขาเข้มแข็งก็สามารถทำให้เรารอดพ้นเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นไปได้นะครับก็ให้มีสติเท่านั้นเองนะก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีนี่บอกได้เลยว่าโอ้โหดังช่วงราศีมีนนี่นะครับ ทั้งดังทั้งปังทั้งได้รับการยอมรับอะไรต่างๆนะครับมีโอกาสได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งมีโอกาสอะไรเยอะหลายอย่างนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ นะ ดาวพระศุกร์นะครับที่อยู่ในราศีพิจิกหนึ่งถึงแปดเสวยสมโนฤกษ์จุดที่ต้องระมัดระวังก็มีแค่ช่วงวันที่สี่ถึงวันที่หกเท่านั้นเองนะครับนะก็จะมีคนทำให้เรายุ่งๆหน่อยเพราะว่ามันเข้านวางพิษนะครับอาจจะทำให้เราหงุดหงิดหรือไม่ได้ดังใจอะไรประมาณนี้นะแต่วันที่เจ็ดถึงวันที่แปดดีแล้วเข้านวางปุเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นก็มีโอกาสที่จะ เด่นดังนะครับสำเร็จนะอ่ะ นะครับต่อไปนะครับก็ยกย้ายราศีนะครับวันที่เก้าเนาะไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะอันนี้ก็ถือว่าดีแล้ว นะเราจะเรียกว่านะครับดาวเจริญสหชาติกรรมะนะครับทำงานร่วมกับเพื่อนฝูงสังคมได้ดี นะครับตั้งแต่วันที่เก้าถึงสิ้นเดือนเนาะเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีเนาะ นะครับดาวพระศุกร์เนี่ยอยู่ในเรือนของราศีธนูเราจะเรียกว่าอยู่ในเรือนกรรมะนะจะทำงานเกี่ยวเรื่องของศิลปะดีการบริการดีการ take care ดี นะครับการออกแบบอะไรต่างๆจะดีนะครับช่วงนี้เนาะแล้วก็คำว่าสหชะไปอยู่ในเรือนของกรรมะช่วงนี้ก็จะดูแลตัวเองค่อนข้างจะดีแต่งตัวดีแต่งตัวเนี้ยบ นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโอเคละนะครับดูดีมีเสน่ห์นะก็ยินดีด้วยนะครับนะแล้วก็เป็นที่ชื่นชมนะครับของคนหรือคนหมู่มากนะยิ่งคนไหนที่มีชื่อเสียงก็จะมีการต่องาน นะครับอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดนะก็ดีด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดมี ดาวพระศุกร์เป็นกาลกินีจรนะเรามาระวังนิดนึงมรณะกรรมะก็อาจจะเบื่องานเซ็งงานไม่ได้ดังใจนะครับนะมรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจเศร้าโศกเสียใจเรื่องงานก็พยายามอย่างงอนนะครับอย่างงอนอย่าประชดชีวิตอย่าอะไรประมาณนี้ นะครับเพราะว่างั้นมีเกณฑ์ตกงานได้เหมือนกันนะมรณะกรรมะก็ตกงานนั่นแหละ นะครับถ้ามันในพื้นดวงคุณมีดาวไม่ดีตั้งรับเยอะแล้วก็สัมพันธ์กาลกินีเนี่ยมันมีโอกาสเซ็งกับวิถีชีวิตช่วงนี้เท่านั้นเองนะแต่ถ้าเกิดอดรน ผ่านไปได้มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะมันก็ต้องอดทนนะครับถ้าเกิดมันสัมพันธ์กาลกินีมันจะค่อนข้างจะยุ่งนิดหนึ่ง นะแน่นอนครับมรณะนะครับกรรมะก็พยายามอย่าประมาททุกเรื่องนะครับจะทำอะไรยังไงต้องมีสติก็จะไม่มีปัญหา อะไรนั่นเองนะครับนะอ่ะ นะครับ ดาวพระศุกร์นะครับที่อยู่ในราศีธนูเนาะสิบสองถึงสิบสี่เนี่ยเข้านวางพิษนะครับช่วงนั้นก็นะไม่ควรทำอะไร หนักๆหรือใหญ่ๆหรืออะไรที่มัน มีเกณฑ์ที่จะเสียหายนะให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับแล้วก็วันที่เก้าถึงยี่สิบเนี่ยควรที่จะเข้าแบบอ่อนน้อมถ่อมตนเพราะเราเข้า เลิกทลิโทเลิกเข้าหานะยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบนะครับเข้ามาหัตถโนคุยเรื่องผลประโยชน์ดีนะครับแล้วก็วันที่สิบแปดถึงยี่สิบเข้านวางปูเอกทำอะไรช่วงนั้นถือว่าสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานในลักษณะต่างๆก็ยินดีด้วยนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึงนะ ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกร นะครับเราจะเรียกว่านะครับภพลาภะลาภะแปลว่ารายได้สองรายได้สามโอกาสความโชคดีนะก็เหมือนเดิมฮะอยู่เรือนวินาศเขาเรียกว่าลาภะ ไปอยู่ในเรือนวินาศก็อย่าประมาทในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเงินตราจะจะให้ใครยืมงงยืมเงินก็ต้องดูให้ดีสัญญาสัญญาอะไรก็เอาให้เป๊ะนะครับจะลงทุนจะเสี่ยงโชคจะเก็งกำไรจะอะไรยังไงก็ดูให้ดี นะครับเพราะว่ามันมีเกณฑ์ ที่มันมันจะเสียหายได้นะครับ เวลาลาภวินาศเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่นะครับเกี่ยวเรื่องของรายได้สองรายได้สามโอกาสอะไรต่างๆนะครับแล้วก็อะไรที่เราเคยได้บางทีมันอาจจะถูกคนอื่นเบียดเบียนไปนะครับ เพราะหลายๆคนนะหมดสัญญามั่งอะไรบ้างอะไรประมาณนี้มันเลยทำให้รายได้ที่เราได้เนี่ยมันหดนะครับก็พยายามหารายได้เสริมอื่นเพิ่มเติมนะครับมันจะได้ไม่มีปัญหาแต่ที่แน่ๆก็ ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าคำว่าลาภะเป็นวินาศแปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่นั่นเองนะครับนะแต่ก็ดาวก็ยังคงเสวยฤกษ์ดีนะเทวีฤกษ์นะครับก็เดี๋ยวหลังวันที่สามก็ดาวเดินปกติแล้วก็จะไม่มีอะไร ให้เครียดมากแล้วนะครับก็ถือว่าเริ่มดีแล้วนะครับอ่ะต่อไปนะครับราหู นะครับราหูเหมือนเดิมนะครับนะราหูท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเนาะวินาศแปลว่าความเสียหายอึดอัดจองจำกักขังสิ่งไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับ วินาศทับลักษณ์นะครับถ้าเกิดว่าท่านใดเป็นคนประมาทเลินเล่อนะครับมันก็จะเสียหายเยอะนะนะครับจะทำอะไรต้องมีสติมากๆเลยนะครับเพราะว่า ด้วยความที่ราหูเนี่ย ท่านแบบเขาเรียกว่าเป็นเป็นดาวมัวเมาลุ่มหลงนะครับดาวใจขว้างดาวสปอร์ตนะดาวใจดี นะบางครั้งมันก็ อาจจะทำให้เราเสียหายได้เหมือนกันด้วยความใจขว้างด้วยความสปอร์ตอะไรประมาณนี้นะแล้วก็พยายามอย่าหลงเชื่ออะไรใครง่ายๆนะครับเพราะเวลาราหูนะครับมาทับลักษณ์หรือคุมลักษณ์เนี่ยมันจะส่งผลนะครับ ให้ตัวเราเองเนี่ยเวลาจะทำอะไรมันจะขาดความรอบคอบค่อนข้างจะเยอะนะนะครับก็อยากจะให้ระมัดระวังแบบ มากๆนะครับมันจะได้ไม่มีปัญหานั่นเองนะครับนะอ่ะนะครับก็ราหูก็เสวยราชานะครับตอนนี้ก็เสวยฤกษ์ดีนะครับฤกษ์สะดวกสบายนะก็จะได้อะไรมาง่ายๆนะครับถ้าแบบ เขาเขามาชอบเรานะมันจะได้ง่ายๆแต่ถ้าเกิดเราไปชอบเขาเราจะเสียเยอะนะให้ระมัดระวังหน่อยนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับดาวพระเกตนะก็อยู่ในราศีพิจิกนะครับทั้งเดือนเลยนะครับเขาเรียกอยู่ในภพสุภะนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ชาวราศีมีนเนี่ย จะประสบผลสำเร็จนะครับเกี่ยวเรื่องของสายมูต่างๆสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะครับบาง ท่านของเก่ามีมาเยอะในช่วงนี้ก็จะมีนิมิตอะไรต่างๆหูทิพตาทิพอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะเพราะว่าโอ้โหพระเกศอยู่ในภพสุภะและดาวอังคารเดินดีขนาดนี้เนี่ย นะครับจะส่งเสริมเกี่ยวเรื่องของการเงินการลงทุนการเสี่ยงโชคอะไรประมาณนี้ นะจะปังเลยล่ะนะก็ยินดีด้วยนะครับก็ถือว่าเป็น ช่วงที่ชาวราศีมีนควรจะสวดมนต์ไหว้พระนะครับ ทุกวัน แล้วคุณจะมีแต่ความโชคดีนะครับ มีแต่ความร่ำรวยนะครับ มีแต่ความเจริญก้าวหน้านะครับนะก็ยินดีด้วยนะครับ เอาละนะครับ ยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมครับผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับ ท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็นะครับ แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ ตามรหัสพร้อมเพย์หรือจะเป็น Super Thanks อาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับรวยๆเฮงๆปังๆกันนะครับ ผมเกตุเก้าฮินดูทอรอทสวัสดีครับ